สักครู่ขบวนรถจะมานะครับธรรมดาที่261กรุงเทพหัวลำโพงหัวหินนะครับ ก็เดี๋ยวนั่งไปลงที่ราชบุรีนะครับ7 บาท มาแล้วนะครับ ช้าอยู่25 นาทีนะ
ที่นี่สถานีบ้านโป่งท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นทางลงทางด้านซ้ายของขบวนรถค่ะและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะท่านผู้โดยสารโปรดทราบท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นทางลงทางด้านซ้ายของท่านค่ะและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถเที่ยวนี้เป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่261รับส่งท่านผู้โดยสารต้นทางสถานีกรุงเทพไปทางสถานีหัวหินค่ะ
ใจเย็นครับลุงเดี๋ยวให้รถจอดก่อน
ขบวนรถที่ออกจากสถานีบ้านโป่งแล้วจะรับส่งผู้โดยสาร
โอ้ นะครับเดี๋ยวไปหาที่นั่งก่อนโอ้ยเกิดเหตุสุดวิสัยนะครับเพื่อนๆ ติดอยู่ในห้องน้ำนะครับประตูเปิดไม่ได้โอ้โห เดี๋ยวต้องรอให้ มีคนมาช่วยนะครับโอ้ออกไม่ได้เลยครับแน่นปึ๊กเลยนะ โอ้เวรของผมจริงนะเพิ่งขึ้นรถมาเมื่อสักครู่นะ โอ้ตอนนี้ออกมาจากห้องน้ำนะครับพอดีได้ พี่ที่ขายของที่รู้จักกันมาช่วยนะ ไม่นั้นละยุ่งเลยนะครับ ไม่รู้ตอนนี้ขบวนรถถึงที่ไหนแล้วครับ เข้าโค้งสงสัยจะคลองตะคดหรือเปล่านะครับ อ๋อคลองตะคดนะครับ <laughs> แหม มีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นอีกนะครับ ต้องมีคนถีบจากข้างนอกนะครับถึงจะออกได้นะ เดี๋ยวต่อไปก็โพธารามนะครับ โพธารามนะครับ
โปรดทราบที่นี่สถานีโพธารามที่นี่สถานีโพธารามผู้โดยสารที่มีความประสงค์ที่จะลงที่สถานีโพธารามก่อนท่านลงจากขบวนรถตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงครบถ้วนและถูกต้องด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาสถานี โพธารามเป็นขบวนรถธรรมดาที่261เราส่งไปสารปลายทางสถานีหัวหินค่ะ
อืม โอ้ย ไม่ได้คว้าห่วงไปนะครับเนี่ย ลืมคว้าห่วงไปนะ
โปรดทราบรถธรรมดาที่261ออกจากสถานีโพธาราม
วันนี้มีอะไรแปลกๆเยอะนะครับ <laughs> เมื่อวันก่อนก็เพิ่งมาถ่ายคลิปไปนะครับ เพื่อนๆไปติดตามรับชมกันได้นะคลิปโพธารามนะครับ นี่แนวรางเก่าแล้วครับเนี่ยครับโดนรื้อไปหมดแล้วครับ เจ็ดเสมียนนะครับ อาคารปัจจุบันนะครับที่ใช้งานอยู่นะครับ ดูลักษณะน่าจะอนุรักษ์ไว้นะครับไม่น่าจะรื้อนะ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็สะพานจุฬาลงกรณ์นะครับบ้านกล้วยไม่ได้จอดนะ เดี๋ยวดูอาคารสถานีหลังใหม่กันนะครับ นี่นะครับก็ย้ายมาตรงนี้นะ ใหญ่โตเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูจุดตัดรถไฟนะครับที่เครื่องกั้นชอบมีปัญหานะครับที่ผมเคยถ่ายลงนะ นี่นะครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปสะพานเสร็จเรียบร้อยก็ น่าจะปิดแล้วนะครับข้ามสะพานปลอดภัยกว่านะ มีผู้โดยสารลงด้วยนะครับ สะพานจุฬาลงกรณ์นะครับ เดี๋ยวเขาจอดราชบุรีนะครับ ปลายทางของเราครับในคลิปนี้นะครับ สับเข้ารางใหม่นะ นี่นะครับรางเก่าโดนรื้อไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวอีกไม่นานก็น่าจะมีการวางรางใหม่นะ
ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่1เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่261รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีหัวหินนะ ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรีผู้โดยสารที่
ถึงราชบุรีเที่ยง 31 นาทีนะครับ ก็ใช้เวลาเดินทางจากบ้านโป่งก็ประมาณ เกือบ1 ชั่วโมงนะครับ เดินทางต่อนะครับ
ขบวนรถธรรมดาขบวนที่261ออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วรับส่งผู้โดยสารที่สถานีปากท่อสถานีหนองปลาไหล และสถานีเพชรบุรีเป็นสถานีต่อไปครับ
ส่งขบวน261นะครับเดินทางสู่หัวหินนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับไว้พบกันในโอกาสต่อไปครับ คลิปต่อไปผมจะเดินทางไปที่ไหนก็ฝาก เพื่อนๆติดตามรับชมด้วยนะครับ